สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องครูฝึกตัวดำกับชีวิตที่ธรรมชาติ วันนี้นะฮะ เป็นการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปี 1 และ 2 กลุ่มวันพุธนะฮะโรงเรียนพรหมานุสรณ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีแล้วก็ โรงเรียนสารศาสตร์เพชรบุรีนะฮะวันนี้ นะฮะก็ยังมีฝึกควบคุมมือท่าบุคคลมือเปล่าแล้วก็ ซ้อมเดินสวนสนามซ้อมเดินสวนสนามนะครับแล้วก็บางส่วนก็ไปคีตามวยไทย ในคีตามวยไทยในของโรงเรียนวัดจันทร์นะฮะบรรยากาศการฝึกสำหรับในวันนี้จะเป็นยังไง ไปดูดีกว่าครับ จริงไหม
จริงครับ
ขอดูครับ
ครับ
มือลง เราเรียบพัก
ตามระเบียบ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ คำปฏิญาณตนของนักศึกษาทหาร ข้าพเจ้า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่าข้าพเจ้า จะปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ให้อยู่ในระเบียบวินัย และปฏิบัติตน และปฏิบัติตน ตามกฎหมาย ตามกฎหมาย อย่างเคร่งครัด อย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะเทิดทูน และรักษาไว้ และรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะ รู้รักสามัคคี รู้รักสามัคคี มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ เป็นสำคัญ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะเป็นกำลังพลสำรอง จะเป็นกำลังพลสำรอง ที่พร้อมรับใช้ชาติ ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย และปกป้องแผ่นดินไทย ไว้ด้วยชีวิต ไว้ด้วยชีวิต น น้ำหนึ่งใจเดียว น้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวสามัคคี กลมเกลียวสามัคคี สอง ศึกษาดี ศึกษาดี มีความรู้ มีความรู้ คู่คุณธรรม คู่คุณธรรม ทำความดี
ทำความดี
เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
เพื่อ
ส่วนผมมาที่หายไปก็ไม่มีเวลามานะครับ ผมตรวจสอบแล้ว ก็ฝากครูติ๊กไว้ด้วย เราลองดูแล้วหายไปเยอะปีสองหายเยอะเลย ปีหนึ่งคาดว่าน่าจะครบ หายก็หายอาชีวะ มาฝากนักเรียนนะครับเราเหลือไม่กี่ครั้งแล้ว ที่จะต้องฝึกด้วยกัน ใกล้จะจบแล้ว ในภาคปกติก็เหลือแต่ภาคสนามเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมนะครับชั้นปีที่3เข้าก่อน ปีที่3เสร็จแล้วก็จะไล่มาปีที่2ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แล้วก็ฝากพวกเราไปเตรียมร่างกายด้วยนะครับเวลาฝึกภาคสนาม มันไม่ใช่มายืนแบบนี้ไม่ถึง5 นาที10 นาทีเป็นลมแล้ว ผมเตือนตลอดนะไม่ใช่ผมไม่เตือนผมพูดทุกครั้งที่ผมมาอยู่หน้าแถว ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมไปรับการฝึก มันก็ไปไม่รอด ครับแล้วการออกฝึกภาคสนามใครเป็นโรคประจำตัว หรือใครต้องกินยาประจำพกไปด้วยนะครับถ้ามีโรคประจำตัว ก็ไปแจ้งครูเขาไว้นะว่าครูเขาไม่รู้หรอกคนเป็นร้อย เขาไม่รู้ว่าคนนี้เป็นโรคหอบ คนนี้เป็นโรคโน้นโรคนี้เขาไม่รู้ งั้นเราต้องไปบอกต้องไปแจ้ง นะครับเขาจะได้ติดเครื่องหมาย หลากสีไว้ว่าสีนี้ป่วยเป็นโรคอะไร เขาจะมีสัญลักษณ์เขาบอก นะครับปีหนึ่งไม่เกี่ยวปีหนึ่งค่อยว่ากันปีหน้านะปีสองผมเน้นนะครับ ดูเดี๋ยวไม่ถึงอะไรเลยไอ้พวกป่วยก็ป่วยป่วยแม่งอยู่นั่นแหละ ขี้โรคไอ้ขี้การเมืองป่วยการเมืองนะมี ป่วยจริงไม่ป่วยจริงก็แกล้งนั่นแหละ เอาอะไรพันเท้ามาบ้าง เอาพันแขนมาบ้างพอพ้นประตูรั้วไปก็แกะออกหายตามปกติ สัญชาตญาณของคนนะ ถามว่าประสบการณ์นะมันผ่านมาหมดแล้ว ถามเขารู้ไหมเขารู้แต่เขาไม่อยากทำ งั้นก็ฝากพวกเรานะครับเวลาครูเขาสั่งอะไรเนี่ยพยายามทำ ถ้าเราไม่ทำตามที่เขาสั่งปฏิบัติ เราก็โดนทำโทษ เดี๋ยวหมอบเดี๋ยวลุก แต่มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับในวิชาทหาร ก็ต้องทนกันนิดหนึ่งมีนิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่ได้ทำจนแบบจนเกินไปนะครับ ก็แค่เล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอให้พวกเรามีความกระตือรือร้น ในการ รวมแถว หรือการปฏิบัติ เนี่ยยืนยังไม่ถึงอะไรยุกยิกยุกยิก ถ้าฝากนะครับเดี๋ยวครูก็แยกย้ายตามสถานีเหมือนเดิมนะครับ ปีหนึ่งก็ทบทวนไปถ้าไม่มีอะไรก็ทบทวนไปแล้วก็ว่ากันตาม ระเบียบของเรานะครับ ช่วงนี้ ก็อาจจะขอพวกเราเป็นจิตอาสานิดหนึ่งเพราะใบไม้มันร่วงเยอะ อาจจะต้องช่วยกันทำความสะอาด ในพื้นที่ที่เราฝึกเนี่ย ในพื้นที่ของเราที่เราฝึกกันเนี่ยหนามอ้อยแม้ใบไม้เต็มหมดเลย เราใช้สถานที่เราก็ต้องดูแลความสะอาดสถานที่ด้วย ครับฝาก นักเรียนเวลาเข้าห้องน้ำ ครับช่วยรักษาอุปกรณ์ด้วย ช่วยรักษาอุปกรณ์ด้วย ไว้ได้ใช้นานๆมัน ทั้งฉายน้ำฉีด ทั้งก๊อกน้ำเปิดแล้วปิดเปิดเบาๆนะอย่าไปหักผม โมโหครู โมโหครูโสแล้วไปบิดก๊อกน้ำจนหักเงี้ยมันก็ไม่ใช่ในปีหนึ่งนะ โมโหครูโสพอเข้าห้องน้ำปุ๊บครูโสแล้วบิดปุ๊บหักนี่มันเขี้ยวครูโส อย่านะครับช่วยนั่นหน่อยพอคุณกลับไปผมต้องซ่อม อะไรครับผมต้องซ่อมผมต้องเสียเงินอีกนะ ครูโสก็ไม่ได้ทำอะไร แต่แกเสียงดังแกไม่มีอะไรหรอกนะพวกปีหนึ่งไม่ต้องกลัวหรอกแกไม่มีอะไรหรอกแกเสียงดังอย่างเดียวเสียงดังฟังชัดชัดเจน อาสายยางฉีดตูดละฉีดพ่นนะ โอ้โหมันไส้กูโสดึงแม่งเลยดึงกึ๊กกึ๊กกึ๊กเงี้ยมันไม่ใช่นะ ของหลวงนะของหลวงช่วยกันทนุถนอมหน่อยเอาไว้ใช้นานๆปีหน้าเราได้ใช้อีกไม่ใช่คุณมาปุ๊บ10 ห้องเสีย10 ห้องคุณกลับผมต้องมานั่งซ่อมอีก ก็ช่วยกันรักษาหน่อยนะครับไว้ใช้นานๆ ไม่ใช่ใช้รุ่นเราพังซ่อมปีหน้ามา ไอ้รุ่นใหม่ก็มาทำแบบเดิมอีกแล้วก็ซ่อมกันทุกปีมันก็เสียค่าใช้จ่าย เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ครูก็เช็คยอดนะครับแล้วก็แยกไปฝึกตามที่ ภารกิจที่แบ่งกันไว้แล้วว่าใครรับผิดชอบตรงไหนใครฝึกท่าอะไร นะครับ มีใครจะสอบถามอะไรไหมครับ ไอ้ วาปีแล้วเองมาคนเดียวลูกทีมมันหายไปไหนหมดอ่ะ มันขี้เกียจมาหรือว่างานมันเยอะ งานเยอะก็ต้องขาดไป มาเรียน4 ชั่วโมงมาไม่ได้ขาดได้หมด รับผิดชอบไปเลยหัวหน้าหมวด ครูปีสองว่านะครับหัวหน้าหมวดผู้หญิงนี่มาคนเดียววันนี้จัดการเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้ว
ไอ้แบ่งไปปีสองเนี่ย
เอาลงไปแล้ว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 ครับ
ท่าหันนะครับท่าหันมีทั้งหมด5ท่า ครับซ้ายหันขวาหันกลับหลังหันกึ่งซ้ายและกึ่งขวา นะครับครูดูแบบปิดจังหวะถ้าเป็นปิดจังหวะ2 ครั้งก่อนนะถ้าเปิดจังหวะ2 ครั้ง ปิดจังหวะซ้ายหันจังหวะ ถ้าเสียงแค่นี้นะครับเหนื่อยแน่ เรียนการหมุนการหันมาเรียนพยายามนะครับ เก่งมือทั้งสองข้างเนี่ยไอ้แนบชิดติดลำขาไว้อย่ามันแฝงไปแฝงมา ปิดจังหวะ สายหันจังหวะ นะครับปึ๊บแล้วหยุดอกอัตโนมัติปิดจังหวะสายหันจังหวะ ปิดจังหวะสายหันจังหวะ ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา หลัง
ความมีวินัย
ความมีวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิชาทหาร ความมีวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิชาทหาร ความมีวินัย เป็นเกียรติ ของนักศึกษาวิชาทหาร ตามระเบียบพรรค ตามระเบียบพรรค
หมดแถว โต๊ะ นั่ง อากาศเย็นสบายดีไม่เป็นไร พอนั่งได้ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนนั่งได้ วันนี้เรามาคุยกันเพราะเราจะเจอกันอีกแค่ครั้งสองครั้ง ก็ฝาก นักเรียนนะครับทุกคนนะครับ ที่เริ่มการฝึกมาครับที่เริ่มการฝึกมา ก็ขอให้ ไปทบทวน ไปจำเพราะว่าพอเราขึ้นขยับปี ถัดไปปี2ขึ้นปี3ปี1ขึ้นปี2มันก็จะมีการสอน บุคคลท่าเบื้องต้นมันก็เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่พอขึ้นปี2แล้วเขามาสอนท่าเบื้องต้น ก็ยังจำไม่ได้ มันไม่ใช่นะครับนักเรียนต้องไปทบทวนเท่ากับเราขึ้นปี2เนี่ย เรามาทบทวนนะครับในท่าบุคคลท่าเบื้องต้นบุคคลท่าอาวุธ มันเป็นค่าเรามาทบทวน มันก็จะไปเพิ่ม พวกยุทธวิธี นะครับ แผนที่เข็มทิศ การหาจุดหาพิกัดหาที่อยู่ของตัวเองอันนี้มันก็จะเริ่มปี2ปี3ก็จะเริ่มไป นะครับเพราะปี1เรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้น แค่ปี1แค่วางแผนที่เข็มทิศให้ตรงระวาง ระหว่างนี้อ่านยังไง4ตัว5ตัว6ตัว10ตัวอะไรก็ว่าไปท่านนักเรียนต้องไปทบทวนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจบไปแล้วพอเข้ามาใหม่ นักเรียนต้องมาเริ่มใหม่เนี่ยผมว่าไม่ใช่มันแค่มาทบทวนแค่ครั้งสองครั้งเราก็น่าจะจำ ขั้นตอนการปฏิบัติได้ นะครับโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยปี1ปี2เนี่ย เดี๋ยวขยับปีหน้าก็ขยับแต่การเรียนมันก็จะเหมือนเดิมนี่แหละ มันจะเปลี่ยนเป็นแค่บางรายวิชา ก็ฝากว่าเราไปทบทวนนะครับเก็บไว้ไม่ใช่จบปุ๊บทิ้งเลยนะ นั้นปีสอง นะครับเข้าภาคสนามเขาจะเน้น บุคคลทำการรบในเวลากลางวัน เวลากลางคืน นี่เราก็ไปทบทวนได้มันทำอะไรบ้างขั้นตอนมีกี่ขั้นตอนเรารู้จากไหนไหมรู้จากตำราที่เขาแจกไปอ่ะ มันจะมีบอกหมด นะครับ ขั้นตอนการ รูปขบวนเข้าตีกลางวันเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างบุคคลทำการรบตอนกลางวันเคลื่อนที่หมอบคลานลอดลวดหนามหลบกระสุนวิถีระเบิดมันจะมีบอกหมดอยู่ในนั้นนะครับ อันนั้นเป็นการฝึกแต่ถ้าเจอการสถานการณ์จริงๆอ่ะ มันอาจจะไม่เป็นตามตำรา นะครับถ้าเป็นประสบการณ์จริงหรือเจอสถานการณ์จริงๆเราต้องมีการพลิกแพลงแต่นี่เราเรียนกันตามตำรา เพื่อให้รู้ขั้นตอนแต่การปฏิบัติจริง มันก็ไปดูที่พื้นที่ที่เราไปโดน นะครับ เราไปโดนเหมือนไป3จังหวัด อาจโดนระเบิด อาจจะโดนระเบิดวางระเบิดที่กลางถนนระเบิดรถอาจจะไม่โดนมันไม่โดนคันรถตรงกลางมันอาจจะโดนท้ายซึ่งพอท้ายเสร็จโดนระเบิดที่ท้ายคนข้างหน้าไม่เป็นไร สามารถช่วยตัวได้จะทำยังไง จะหลบยังไงจะออกยังไงเพื่อมาป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้เข้ามายิงซ้ำ เราต้องรู้ขั้นตอนประสบการณ์หรือชีวิตที่ออกกันจริงๆมันจะไปเจอกันในสนามรบจริงๆ ที่ครูเล่านี่คือครูประสบการณ์มาแล้ว แต่ครูประสบการณ์มาแล้วที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มันจะมีนะถ้าเบิดตุ้มคุณไม่ออกมาป้องกันตัวเองหรือคุณบาดเจ็บนะเขาจะมาซ้ำเลย เขาจะซ้ำเลยนะครับ ในรถบางคนตายหมดบางคนไม่เป็นไรนะแต่ว่าพอมันโดนแรงระเบิดแล้วอ่ะ มันจะเจ็บจะ ไม่สามารถที่ช่วยเหลือตัวเองได้นะ จังหวะนั้นนะที่ ผู้ก่อเหตุรุนแรงนะเขาจะมาซ้ำพวกเรา มันอยู่ที่ประสบการณ์นะครับอยู่ที่ประสบการณ์และไหวพริบ ของคนที่ออกปฏิบัติพื้นที่หนึ่งการทำงานในพื้นที่หรือการไปฝึกในพื้นที่ เราต้องรู้พื้นที่ รู้สถานภาพรู้สถานะในพื้นที่ว่าตรงไหนมันเป็นบ่อน้ำตรงไหนมันเป็นหุบ นะครับเวลาเราจะเข้าไปตีเนี่ย เหมือนการ เข้าตีเนี่ย เขาจะมีการไปตรวจภูมิประเทศก่อน ผู้บังคับกองร้อยผู้หมวดอะไรนะจะไปตรวจภูมิประเทศ แล้วถึงจะมาอธิบายให้กับลูกชุดฟังว่าตรงนี้เป็นแบบนี้แบบนี้คุณจะไปในรูปแบบไหนคุณจะหลีกเลี่ยงเส้นทางไหน มันเหมือนการฝึกเขาก็ฝึกให้เรารูปแบบแต่พอเข้าสนามจริงๆเนี่ยไม่ใช่วันนี้คุณไปปุ๊บคุณไปทำเลยคุณจะต้องไปแฝงตัวอยู่นั่นก่อนอย่างน้อย1 อาทิตย์แล้วคุณก็ลาดตระเวน พื้นที่ทั้งหมด หาจุด ไม่ใช่เดินดุยดุยดุยไปก็เมื่อไรก็ เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊ก สิบตรีก็ว่าไปเลยพันเอกร้อยเอก นะครับ พลทหารก็ร้อยตรีไป ก็เคยดูข่าวอยู่พวกเราก็เห็นข่าวอยู่ นั่นมันลบมันลบจริงนะครับ มันเจ็บมันเจ็บจริงตายตายจริงถ้าลงในพื้นที่ เหมือนเราฝึกอะฟังเอ้าเองเสียชีวิตเดี๋ยวฟื้นได้แต่ไอ้นู่นมันไม่ฟื้น โดนแล้วโดนจริงเจ็บแล้วเจ็บจริงตายแล้วตายจริง นะ คนเราอะไหล่มันหายากมันไม่เหมือนรถเครื่องรถจักรยานยนต์เราเนี่ย มันมีอะไหล่แต่คนเราพอมันหักไปแล้วนะ มันให้กลับมาเหมือนเดิมมันไม่ได้ ก็เหมือนพวกเราขับรถเพื่อนเราขับรถไปชนขาหักถามว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมไหม มันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะอะไรมันไม่มี แล้วก็ฝาก นักเรียนทุกคนนะครับที่ผมพูดนะครับคนไม่มีอะไรมากมาย นะเมื่อเจ็บป่วยหรือหักไปแล้วจะให้กลับมาเหมือนเดิม มันยากนะครับบางคนก็ถึงกับพิการหรือเดินขาเดี้ยงไป ก็ฝากด้วยเวลาขับรถขับลากลับบ้านนะครับ
กูไม่ต้องการ นะครับตราบใดที่เป็นปีหนึ่งอยู่กูไม่ต้องการ นะ เพราะว่าสังคมไทยเราตอนนี้มีความแตกแยก มีแต่พวกปลุกปั่นให้เราแตกแยก มีพวกเกี่ยวหญ้าให้ควายกินแล้วควายก็กิน ไม่กี่วันแล้วดังนั้น เมื่อเรามาอยู่ในกลุ่มน้อยแค่นี้เราแตกแยกกันเพราะเราอยู่แค่นี้เราแตกแยกถ้าเรา ชอบ เหลือเลย อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นึกถึงใจเขาใจเรา
ทำได้ไหมเรื่องการแต่งกายให้เรียบร้อยทำได้ไหม
ฝึกนะครับครั้งเดียวแล้วเลิก ทั้งหมดเลิกแถว
เร็วชูสองนิ้วเร็ว
พ่อลูกนะฮะนี่ บ้าเปล่าเนี่ย พ่อลูกกันจริงๆครับพ่อลูกกันจริงๆครับ นี่ หน้าตาครับ
โอ้ยนักเรียนอาจารย์ที่รักของเรียนมาแล้ว ปีนี้อาจารย์เขาเดินมาตลอด อาจารย์ครับนักเรียนคิดถึง
วันนี้มาป่า มันโดดวิชาครู
อ้าวอ้าว
โดดยามึงไม่เข้าเรียน
โดดได้ไงก็เพื่อนบอกว่าครูไม่สอน
มึงเชื่อเพื่อน
ดูในกลุ่มไหม
ครูสอน
เอาเหรอ
มึงโดดของครู
เออ
ครูก็ติดใจเด็กนี่แหละ
ประโยคเมื่อกี้เลย
ผมมันยาวใช่ไหมล่ะ
ยังไงกูไม่ได้ใจใครบางคนแถวนี้เราเว้ย
โทษทีว่ากูแดงคนเพชรบุรีว่ะกูแดงคนแม่เพชรบุรีเว้ย
แล้วทำไมเธอยังไม่มีสังกัดกันอีกอะโรงเรียนอะไรเนี่ย
อาชีวะครับ
แล้วพอป่านนี้ยังไม่ได้อีกเหรอ
ยังครับ
ตาย
นี่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่ยอมตายคนเดียวมันเลย